ยกมือสิบนิ้ว ก่ายคิ้วเกศา อหังวันตา ยอสากราบไหว้ หมู่เฮา นักเรียนจันมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง จะได้มาถ่ายทอดการแสดงความฮักของเจ้าสุวัฒน์กับนางบัวคำ การแสดงชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมล้านนาให้คงอยู่สืบไป อ้ายมหาดเล็กคำปันและอ้ายคำตัน ไปพบปะเจ้าบ้านเจ้าเมือง เพื่อหาหญิงสาวงามมาเข้าเฝ้า ให้เจ้าสุวัฒน์ดูตั๋ว เพื่อเป็นการมั่นหมาย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันพุธนี่นะครับ มันเป็นวันดี เป็นวันที่เจ้าสุวัฒน์แห่งเมืองพาราณสีนี่นะ จะได้เลือกกู้เลือกกิมเข้าไปอยู่ในวัง
ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใด มีลูกสาวงามมาแงมก็ขอเชิญได้นะครับเนาะเพื่อสลับได้นะครับเนาะ
จำเริญจำเริญเนอะ ข้ามีนามว่า เจ้าพรหมทัต เป็นเจ้าเมืองพาราณสี วันนี้ก็เป็นวันดี ที่โอรสของข้า จะได้เลือกคู่ครอง
วันนี้ก็มีหญิงงามจากเมืองต่างๆ มาฟ้อนหื้อเจ้าสุวัฒน์ดู เพื่อเลือกกู้ครองของลูกข้า
เอาเตอะเอาเตอะเริ่มได้แล้ว เป็นได้ลูกป้อ
ข้าบ่เปิงใจเจ้าปอ แงมก็มาแงมอย่าตุ้ยต่ำดำปอกแล้วแม่งไงอย่างนั้นบ่ฮู้เนี่ย
คนท่านก็งามเหรอ คนนี้ก็ขาวขาวขาวยังมินหม้อ
โอ้โถมินหม้อ
อันนั้นก็หุ่นดีดีหุ่นดียังสลีมาตั้ง
สลีมาตั้งเลยกะแม่โอ้ ฮะอันป่อสักคนบอกว่า
ป้อว่าจะเอาคนนี้นะ
โอ้ย
น่าฮักดีแต่ว่า อันข้าก็ต้องขอลาก่อนเด้อ
อัน อันข้าก็ขอไปซ่อหากู้คองคนเดียวของข้าได้ก่อน
ได้ลูกตามใจ
เจ้าสุวัฒน์บ่เปิงใจสาวงามสักคน ทำฮื้อมหาดเล็กตึงสอง ได้ไปซ้อหาสาวงามแหมล่อง
โอ้ไอ้คำปัน
เออป่ะ
ก็ยากเนี่ยคิงว่า
มันต้องเอาไอ้สักอย่างไหนมาแห่เจ้าสุวัฒน์นี่นะ
เอ้าก็มาเอาว่า
เอ๊ะเฮ้ยแก
มีไหนปะ
เออ ไปไหนดี หืมไปซ่อสาวงามตั้งใดดีเดี๋ยวนะ
ขึ้นใต้ละลงเหนือ
ขึ้นได้ลงเหนือ
ลงเหนือแล้วตะวันออกตะวันออกแล้วตะวันตกตกแล้วใต้ปะ
เอาชิงป่ะ
เนี่ยอีคำแปงพวกมึงจะไปวัดหรอ ไปกับเจ้า ไปพวกนะมึงห้ามมึงไปวัดนะมึงห้ามลูกควายเนอะ อีป้ออีแม่ก็ไปกาดกันเดี๋ยวอันเฮามานั่งไซดอกกันเนาะ เนี่ยพอดอกแต่รอบเนี่ย รอบเนี่ย
อันเปิ่นจะไปฮ้องว่าดอกบานไม่รู้โรยจะใดปี้
อ๋อ บานไม่รู้รวยเนาะแล้วนี่เหรอขอเนี้ยดอกคำปูจูเนี่ยเมนก็เมนเนี้ย
แต่มันงามนะปี้
อ๋อ มันมันถึงมันเหม็นมันก็งามเหมือนปี้มึงนะกะถึงปี้มึงจะอันโอ้หมอม่วนแต่ปี้มึงก็งามมันก็
โอ้ยหลงเนาะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไอ้หยังอีวะ
โอ้ยโป้เฮียแกจุกหาเขาแบนไม่ไม่โป้เหียง
ไอ้หยัง แกบอกแล้ว
โอ้ โห กับตายวะ
โอ้ เฮ้ย
จักดาบสู้ดิแกนี่
ที่จะแค่มันจิแก
เออเนี่ยฆ่ามัน
ที่เนี่ยแค่มันเนี่ย
กลางของมันแกกลางของมันอยู่ในห้องนี่มันไม่ได้วิตามินดีมันตายคนเดียวมันเออนะ
โอ้ยคำตัน
เออ
กิมหอแฮะ ไอ้หยังปะ
โถใหญ่แตะใหญ่ว่าจริงว่า
ไอ้หยังปะ
ตกโต
โอ้ ไอ้แห่นี่
โถนะ
ขึ้นเรือหอ
บ้านหลังนี้มันใหญ่แตะใหญ่บ่าละ โถ
ไอ้หยังปะ
น้องน้อง น้องน้อง ใครอยู่บ้านก็หา
ถ้าฟังถ้าฟังไผ่มาเอวไผ่มาเอว เงียบเนอะเงียบเนอะ
น้องใครอยู่บ้านก็หา
สาวรับเจ้ากินขี้หมากอง
เปล่าเตียวกองกินขี้หมาแห้ง
โอ้ไอ้แห่นี่โอ้โอ้
โอ
ไอ้หยาแน่
้ สาวบ้านนี้ อู้ม่วนจาหวาน เป็นดีไข่ตาลดิ้นกี่สกลนะ น้องน้อง
เสียงไผมาจำจามไออาอยู่ตังนอกฮั่นน่ะปี้คำเอ้ยลองฟังพอล้อ
ถ้าจะเป็นบ่าวมาจีบน้องนะกะน้องงามเหมือนปี้มันเหรอเดี๋ยวพี่จะออกไปพอให้น้องเนาะ มันเป็นเสียงไผ่มาจำจามไอไออยู่ตังนอกหัน
นายหน้าน้องอ้ายมาเอวหาดึกดึกกึ่งเจ้าใครเข้าไปอู้
เข้ามาเพเตอร์บเตอร์ตางไผอยู่ตีนคันใดเตอร์ตางหมาโก้ง
โธ่ ว่าเป็นหมาแล้วเนี่ย
หมามาเห่าน้อง
โอ้ แกะน้องว่าเตะแม่น้องก็ตามไอ้คนมาแงมจะเข้าไปอู้เนอร์
เข้ามาเพต้าบ่ต้องกลัวไผ บ่มีคนใดมาแอ่วหาข้า
โอ้ม่วนจ่าหวานไปปะ
โอ้เดี๋ยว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 
เห็นไปตั้งเนี่ย
ไอ้เฮียนี่หม้อเหรอวะ
ไปแล้วเนี่ย
โลหะก่อนแก
อีหมาตัวนี้
น้องเจ้า ไอ้ขอนั่งนี่ได้ก่อนแฮะ
นั่งเตอะนั่งเตอะนั่งเมื่ออิงกันไผหันจ้างมันของเฮาล่างได้
ไอ้มาเก่งใจแล้วเนอะน้องเนอะ
เจ้า
น้อง ไอ้ขอนั่งนี่ได้ก็
นั่งเตอะนั่งเตอะบ่ใจตีไผ ตีหัวคันใดตีนอนหมาโก้ง
ถ้าเป็นหมาขึ้นหุ่งอะไรวะเนี่ย
ปะหมาขี้เกลือน
เพิ่นว่านะเนี่ยมันต้องเอาหวานเข้าสู้ ไอ้ขอนั่งนี่สักตัวคอนัวหรือสักวาก่อนเจ้าเปิ้นจะมาไอ้จะคดไอ้จะขายเนอ
นั่งเตอะนั่งเตอะจะไปนั่งตัดตงระวังแมวพงมันจะคบหัวไอ้
คบละคบจังมันเตอะไผ่หัวมันแข็งใครมันคบแห่งๆจนมันแดงปะลึปะลึงกับหมอ
โหหัวอย่างน่ะ
หัวเข้ากันน้องเอ
โอ้
ย
เนาะ
อืมนั่งละ เป็นแม่เนี่ยเราอะ
เออน้อง วันนี้แฟนน้องมาไม่เอาหากา
แฟนที่ไหนน้องบ่มีล้อเจ้า มนจ้อยร้อยเหมือนกลางวิหารป่อหางบ่ปานบ่าวจีบ่ค้อนบ่มีไผไหนฟักใจไฟคล้องน้องอยู่คนเดียวง่อมอย่าลำเจ้า
เออน้องมามีแฟนที่
แฟนอากาและถามแค่น้องอ่ะอ้ายมีกับเจ้าแฟน
โอ้ยไอ้หมามีน้องไอ้หมามีไอ้หมามีเลยเรื่อง
โอ้ยพี่รุดขนาดเนาะ มีแล้วมีแล้วบอดี้แอมสองขี่เหือน้ำนองซ้อนสองจางลมนะเจ้า
โอ้ยน้องไอ้หมามีน้อง
ขอขอมันแต่นะเจ้า
น้องคนงาม น้องคนงามไม่อย่างอยู่เจ้า
ก็แปลงดอกไปวัดนะกะมหันกะซักผ้าอยู่กะ
ปากมันหวานในน้องคนนี้ ดอกเอื้องดอกไม้บานอยู่ไกลตาจะเยอะจะได้ก้าใครใดดอกเอื้อง
โคเท่าหมออีแม่ข้าบอกหุมกลัวเอามาจุ๋มเนี่ยการบ่ได้
ตัวยังควายยังกันไม่ได้ก็หือ ถ้าอ้ายได้แล้วจะมัดติดอกจะปกติดหลังจะกังติดแหลจะเป่าแน่ตัวเต้นแต่เต้นแต่เนิ่นน้อง
พอพอไอ้นี่อูเนี่ยไอ้คนนี้บ่มีพอสอเอาตีนตุ้งคอเอาขี้เบอะโมหน้า
หูดังกับแม่ไปในมือได้กับปะเหลือแล้วหายใจมอบตายกันน้องเอ๋ย
ใจจังยัง
น้องไอ้ขอปิ๊กกันเนอะนะเนอะ ตะวันบ่มีแล้วน้องโอ้ ตกเวแตะเวแว่ ทำตัน เออน้องไอ้ขอปิ๊กกันเนอะน้องเนอะ
วันหน้าวันตา ถ้าอ้ายปิกมา บ่เตอค้างตังใด หื้อหมั่นมาใจแหมใหม่นะเจ้า
เจ้าเจ้าทำตันเอ้ย ทำตันเฮ้ยปิ๊กบานแล้วกะ
ไงชิงเนี่ย
บอกอะ
วานก็อยู่ที่มันไง
โอ้
กูด่าหมาจริงๆนะปิ๊กปิ๊ก
หวานกันเนี่ย ส้มจะโล
อืม
ไป
บ๊ายบาย
ป้าน้องเขาแป้งไปเก็บดอกต่อเตอะ อันพออันไอสองคนเนี่ยหล่อกับบะหล่อ หล่อกับบะหล่อ หูก็ดำเหรอ
แล้วหูดำมันหมายถึงหยังอะปี้
ก็แน่โง่นะแกหมูแก
เห็นภาพอย่างนั้น นางบัวคำลอยข้าวปวงดอกฮักและอธิษฐานขอให้ข้าวปวงฮักนี้ลอยไปหาป้อจายที่เป็นเนื้อคู่
ตั๋วข้าเจ้านี้จื้อว่าบัวคำ ข้าเจ้าได้อาศัยอยู่กับในป่ากับพระฤาษีมาตั้งแต่น้อยๆ บัดเดี๋ยวนี้บัวคำก็ได้ใหญ่เป็นสาวแล้ว จะอยู่กับพระฤาษีต่อไปก็คงบ่ได้ บัวคำจึงแค่อยากที่จะพบปะกับเนื้อคู่ของบัวคำ จากการเสี่ยงทายของพวงดอกฮักนี้ หากชาตินี้เนื้อคู่ของบัวคำมีแต๊ ก็ขอให้บัวคำได้ปะกับ บัวคำ ขอให้ขบวงดอกฮักนี้จุ่งลอยไปหาป้าจายที่เป็นเนื้อคู่แต๊ของบัวคำตวยเต๊อะนะเจ้า สา
ขณะที่เจ้าสุวัฒน์กำลังอาบน้ำอยู่กลางสายธาร
โธ่
เทวดาได้นำเอาพวงดอกฮักไปซุบใส่ข้อมือของเจ้าสุวัฒน์
ไอ้คำปัน อาบน้ำมาปะ โอ้ โอ้น้ำเย็นขนาดนั้น
แล้วยี่เลยแกแน่แนวหรอ
โอ้โอ้ยคำปันนี่มันอยู่ฮะเนี่ย โอ้ โอ้ อันนี้มันอย่างเนี้ย
พระสุวรรณ
ฮะ
อันนี้ไม่เป็นปงดอกฮักเหมือนที่แก
ฮะแล้วเปิ้ลเอาเยอะใดเนี่ยปองเนี่ย
มันพวงดอกฮักนี่นะพ่อแม่ข้าเนี่ยบอกว่า ใครได้พวงดอกฮักเนี่ยจะได้ปะกู้แต่
กู้แต่
เออ
โอ้โห อันแค่ขอไปแต้มแหกู้แต่ของข้าละมาละ
ไปเลย ไปตังที่ข้ามาอีกกี่เนอะ
ฮะตั้งแต่
เกียตั้งแต่เกีย
ฮะเนี่ยกะ
เจ้าสุวัฒน์ก็ได้เดินทางตามหานางบัวคำ จนได้มาปะนางบัวคำนั่งอยู่หิมตาง
โอ้ ว่ายน้ำมาไกลได้โอ้เบย โอ้ แซวที่ไหนมาเนาะเนี่ยเฮ้ย อันนี้แม่น ปวงดอกฮักของน้องวินก็เจ้า
แม่นละเจ้า
โอ้สหายแค่บอกว่า ถ้าใครได้ปลาปวงดอกฮักเนี่ยจะได้ปลากับกู้แต่อยู่อ่ะ
แต๊บ่แต๊บ่ฮู้นะเจ้า แต่ปวงดอกฮักนี้เป็นของบัวคำที่ได้ลอยเสี่ยงทายไป
อันข้าขอเอาเจ้าไปเป็นพระชายาของข้าที่เมืองพาราณสีได้ก่อนฮะ
บ่ได้นะเจ้า ต้องไปถามพระฤาษีเปิ้นก่อน เพราะว่าเปิ้นเป็นคนซุบเตรียมบัวคำมาตั้งแต่น้อยๆ
ป่ะเอาไปหาพระฤาษีกันเลย ห้องไหนห้องไหน
เจ้าสุวัฒน์กับนางบัวคำก็ได้ปากัน สี
โอ้ พระฤาษี สีเอ้ยเอ้ย พระฤาษี พระฤาษี ฮะหันมานี่แหละ
ฮะ
เฮ้ยเออ
เออ นั่งอะไรผิดไปวันนี้
เออน่ะแก โอ้ยนวดลุดนวดลุด
มันอู้ได้
อ๋อ
ว่า
ที่เจ้าสุวัฒน์มาจากเมืองพาราณสี
เจ้ามาจะได้กา
ข้าใครขอน้องบัวคำเนี่ยแบบไปเป็นพระชายาของข้าเพราะว่าข้าเนี่ยได้ปวงมาลัยดอกฮักดอกนี้ที่น้องได้ที่น้องบัวคำได้เสี่ยงทายไว้
อื อย่างใดมันก็เป็นเครื่องสื่อละว่าตัวเขาเป็นกู้แตกันเนาะอืมอย่างใดก็ขอฮักกันเมินๆเนอะ
อันข้าขอลาไปก่อนละ
ข้าก็ขอลาตัว
โอ้ถ้าจะหนาวแต่ สันยงยงไป
โคตรหนาว
ไปเอาไปแอวป่ากันไป
วันหนึ่งวันตา
โอ้
ตึงสองได้ปากันไปแอ่วในป่า
เอาไฟแฮะ ต้นไม้ในป่ามีไฟติดเลยบ่ฮอน
นายพรานใจบาปคนหนึ่งก็มาปะเข้าใส่
โอ้นี่โอ้ไฟนักเตะนักแหวะ ไฟป่าเข้าป่ากันเนี่ย
นายพรานหันนางบัวคำเป็นหญิงสาวงาม
โอ้ป่าป่า
ก็ใคร่ได้นางบัวคำมาเป็นภรรยา นายนายพรานจึงกุดโกลอุบายห้ลอกฆ่าเจ้าสุวัฒน์
โอ
โอ้เฮ็ดทองโอ้ใจอันนั้นมันจิตตัวแมวเฮาเฮ้
พอนกครับ
ดู เอามันเป็นภัยนี่มันเตียวกันในป่ากันสองคน โอ้อย่างเตียวเข้ามาหาในป่าติ๊กติ๊ก เออ คนหนึ่งนะหล่อกว่าบ่หล่อ พออย่างเทวดาติดฝาข้างร่องว่าก็พ่อแม่พี่น้อง เห็นคนนะโอ้ไม่หญิงงามยังนางฟ้าลงแม่จุติโลโล ข้าหันและข้าข้าได้ ตอนลูกหันหนูยิงก่อนเนาะ เออลูกหันหนูหายไปไหน เอาหนูแก้วก็ได้เป็นยังเสกมาเอาโอมเพียง ตายแล้ว ดกเก่งบ่เก่งกับข้าด่ะ
เจ้าสุ
เจ้าเจ้าปี้
ล้มลงตายในทันที
เจ้าปี้เจ้า
นางบัวคำได้ฮ้
เจ้าปี้จะตายมาได้นะเจ้าเจ้าปี้
องไห้เสียใจ ที่สามีของตน
เจ้าปี้
ได้ล้มตายลงต่อหน้า
เจ้าปี้เจ้า
มันเสียใจแต่แล้ว เจ้าปีก็ตายเออดีนะแบบว่า เศร้า
เจ้าปี้เจ้า
ปากดินเห็นมั้ ยิงซ้ำกำดิแก
นางบัวคำจึงคิดอยากตายตาม จะเอาธนูปักอกของตน นายพรานก็หันและล่นเข้ามาแย่งศรจากบัวคำทันที
ในเมื่อบ่มีเจ้าปี้แล้ว บัวคำบ่ฮู้จะอยู่ไปหยัง บัวคำขอตายถามเจ้าปี้ไปเจ้า
ไปแล้วเนอะนับดีๆเนอะหนึ่งสองสาม หยุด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 
ลุงลุงเป็นใครแน่
ข้าเป็นนายพรานที่ข้าบรอดเนี่ยกะ
แล้วลุงจะเอาบัวค คำไปไหน
ข้าจะเอาเจ้าไปอยู่โต๊ะอยู่ข้าเตอะ
บัวคำบอกไปเจ้า
อยู่ข้าเตอะในป่านะข้ารอสุดแล้วนะเพราะข้าอยู่ในป่านี่คนเดียวข้ารอสุด
ถ้าอย่างอันก่อนที่บัวคำจะไป บัวคำขอจัดการศพเจ้าปี้ของบัวคำก่อนได้ก็เจ้า
เอาจัดการก็จัดการจะไปเมินเนอะข้านั่งมาได้เดี๋ยวคนต้องลุมมาหันข้าละ ข้าต่ำ ข้าอย่างอะให้เด่นเหมือนกันหรอ ข้านั่งเตย อ๋อแค่อันน้อยเดียวปกซบว่ะก็ เสร็จแล้วไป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  ไปไปจะไปล้างข้านะไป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 เว้ย
นายพรานก็ปานางบัวคำหนีไป พระฤาษี ก็มาเดินปะเข้ากับร่างศพของเจ้าสุวัฒน์
นี่หนาวแตะหนาวอ่ะ นี่ศพไทยนี่ เปิดตัวให้กำเนาะ ศพแห่นี่ ป่าโถ ศพเจ้าสุวัฒน์เจนี่ โอ้นางบัวคำไปไหน ได้ละข้าต้องชุบชีวิตมันขึ้นมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเตรียมน้ำมนต์กันเดี๋ยว
โอ้โห โอ้ตายแล้วใช่ไง โอ้โอ้ย นี่เลยเออน้องบัวคำไปไหนเนี่ยน้องบัวคำน้องบัวคำน้องบัวคำอยู่ไหนน้องคำ
เจ้าสุวัฒน์ จึงรีบตามหานางบัวคำทันที ส่วนนางบัวคำนั้นก็ได้ใช้กลอุบายหลอกหนีนายพรานออกมา
อุ้ย น้องบัวคำน้องบัวคำยังไงมีลูกนี่ก่อนเนี่ย โอ้ น้องบัวคำน้องบัวคำอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้น้องบัวคำจริงอะ
เจ้าปี้เจ้าแม่นละเจ้า
ไอ้เสาหาน้องเมืองขนาดเลย
น้องก็ซ้อหาเจ้าปี้เหมือนกันเจ้า
แล้วเจ้าไปอยู่ตรงใดมาเนี่ย
น้องหนีจากนายพรานมาได้นะเจ้า
ไปงั้นของปิ๊กแบงค์ของเราดีกว่า
เจ้า
ผลสุดท้ายตึงสองก็ได้ปะกัน เจ้าสุวัฒน์ก็พานางบัวคำปิ๊กบ้านปิ๊กเมืองของตน ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อมา หมู่เฮานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งก็ขอจบการแสดงแต่อีเจ้า